เจอกันทุกวันนะครับ ช่อง Pol silver ครับ ตะกร้อชุมชนวัดอาวุธนะครับ
โอ้ยมึงจัดก่อนดี
เจอกันทุกวันนะครับช่อง Pol silver ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามครับ
กูไม่ได้บอกเบี้ยหมดตลอด
คู่นี้เตะกัน สองสอง นะครับ
นอนเข้าบ้าน
สินทรัพย์นครเจออาร์ตสารคามนะครับ ฝั่งโน้นสินทรัพย์นครครับฝั่งนี้อาร์ตสารคามครับ ฝั่งนี้อาร์ตสารคาม ฝั่งโน้นสินทรัพย์นครนะครับ คู่นี้เกมสิบสองครับ บางกล้องบางกล้อง เอ้ยโอ้โหอาร์ตเตะลูกนี้ครับดังตุ้มเลย อืมไปเก็บเด็กไปเก็บอีกไป ที่เดิมไป ได้แผลแล้วครับอาร์ตสารคามได้แผลแล้วศอกแตกแล้ว ศอกแตกแล้ว ก็สูสีนะครับคู่นี้ครับ ป๋าชาติเปิดได้ยกขึ้นมาครับ นกเชียร์เบาๆเหลี่ยมนี้โอ้โห ท่านผู้ชมตบมือให้เลยครับลูกนี้ครับ เหลี่ยมลูกนี้เชียร์เบาๆเลยครับ ปั่นมาครับอาร์ตเปิดได้ครับยกไหลเข้าไปอย่างสวยครับทำไมขึ้นเต็มรอบเลยครับโอ้โห ลูกนี้สุดยอดเลยครับ โอ้โหอาร์ตสารคามออกเหลี่ยมเต็มที่แล้วครับ ไม่งั้นไม่ได้เงินรางวัลนะครับมีเงินรางวัลอยู่พันหนึ่งนะครับเนี่ย เงินรางวัลหนึ่งพันบาทนะครับคู่นี้ครับ แต่ไม่ขาดนะครับหกต่อห้าครับโอ้โห ฝั่งอาร์ตสารคามเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สินทรัพย์นครได้เสิร์ฟครับ อาจารย์นครเสิร์ฟมาครับ เสิร์ฟมาเหลี่ยมมาเปิดได้ครับ ยกเข้าไปสวยๆครับอ้าวล้นครับงั้นก็เรียบร้อยแล้วครับหวานเจี๊ยบเลยครับโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยลูกนี้
มันออกเพื่ออะไร
แตกจริงๆครับแตกจริงๆ
อ๋อได้ คือมาเตะแล้วทีนี้ก็มันก็
แต้มหกต่อหกนะครับสูสีนะครับผมบอกแล้วว่าครับตะกร้อลูกกลมๆไม่แน่นอนนะครับ
นี่กัน เราจบ
เราต้องเล่นเต็มที่นะครับกีฬาครับ
ก็
สู้เต็มที่นะครับอ้าวโหเรียบร้อยแล้วครับ
มางั้นเอามึงเอาถ้วยไปเถอะตังค์อีก นะ ไอ้เด็กๆมันชนะอะไรก็ว่าไปเพื่อนอยู่กับเราอะไรเงี้ย อืม
สินทรัพย์นครได้แต้มครับ
อ่าคนนอกมามันก็ ไอ้วัดมันก็จัดการละมั้ง
สินทรัพย์เสิร์ฟมาครับปั่นมาอาร์ตสารคามเปิดได้ครับยกไหลเข้าไปทำไมก็เตะสแม็กลูกนี้หายครับเรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ อาร์ตสารคามบอกว่าหวานเจี๊ยบลูกนี้หวานเจี๊ยบ
แต่ไอ้ดีมันเป็นนี่นี่นะ แบบอบไอ้
อาร์ตสารคามได้เสิร์ฟนะครับ
ไหลย้อนหรือเปล่ามัน แบบของไม่เพชร
แต่ไม่ขาดนะครับหกต่อเจ็ดนะครับลูกกลมๆไม่แน่นอนนะครับ
เห็นนอนหรอก
เปิดได้ครับยกขึ้นมาครับยังสวยครับเตะลูกนี้นั่นไงผมว่าแล้วไม่แน่นอนครับ ไม่แน่นอนครับไม่แน่นอนผมว่าแล้ว แต้มเท่ากันนะครับเจ็ดต่อเจ็ดนะครับคู่นี้สูสีอย่างมากเลยครับเอ้าโหเสิร์ฟไม่ข้ามอีกโอ้โห เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เสิร์ฟไม่ข้ามอีกครับ
ค่าเสียหายอะไรมา
สินทรัพย์นครนี่เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟปั่นมาครับอาร์ตเปิดลูกนี้แตกครับโอ้โห
ต้มน้ำตั้มเปิดหัวเลย
แต่ครับตรงนี้เสิร์ฟปั่นมาอย่างแรงเลยครับพี่นพเสิร์ฟดีมากเลยครับตรงนี้ครับเสิร์ฟปั่นมาครับ เสิร์ฟปั่นมาอย่างสวยครับ เสิร์ฟดีครับเปิดได้ครับอาร์ตสารคามทำไงครับ อาร์ตสารคามเตะเต็มรอบลูกนี้โอ้โหอยู่ครับอยู่อยู่อยู่เอาอยู่ครับอยู่เอายกขึ้นไปครับ ปาดยาวมาครับเอาปาชาติอยู่ครับเกี่ยวเลยครับโอ้โหลูกนี้ยกขึ้นมาครับ โอ้โห เริ่มมันแล้วครับตะกร้อเริ่มมันแล้วครับโอ้โหสูสีมากเลยครับ โอ้โหแล้วก็สูสีเอาโค้ชสั่งแล้วครับโค้ชไปสั่งแล้วครับ โค้ชไปสั่งแล้วครับคู่นี้สงสัยจะจบไวนะครับคู่นี้ครับ ก็ฝั่งป๋าชาติเหนียวซะเหลือเกินครับสินทรัพย์นครครับเตะไปยังไงก็แกะได้ครับ เก้าต่อเจ็ดครับไม่ขาดครับเสิร์ฟมาให้อาร์ตสารคามเปิดได้ครับยกขึ้นไปครับอย่างสวยครับลูกนี้กระทืบลูกนี้โอ้อยู่ครับอยู่โอ้โห ออกครับออก โอ้โหป๋าชาติเกี่ยวลูกนี้ครับ แน่นอนจริงเลยครับ สุดยอดเลยลูกนี้เกี่ยวหลังเท้าลูกนี้ครับโอ้โห ป๋าชาติแน่นอนครับมวยเก๋าสินทรัพย์นครนะครับ อาร์ตสารคามได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟไปหาป๋าชาติป๋าชาติเปิดสวยยกขึ้นมายังสวยเลยครับลูกนี้เตะโอ้โหเฉียลงหน้าเน็ตเบาๆเลยครับ โอ้โห เก้าต่อเจ็ดนะครับแต้มครับสูสีครับเปิดมาครับ เปิดได้ครับอาร์ตสารคามยกขึ้นไปทางมันครับปาดยาวลูกนี้พลิกเน็ตลงโอ้โห ก็ความจริง ก็ตัวตัวแบบความเจ็ด คิดดิ ไปกินเลยเราเจ็บ เรา เรา จะไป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  อาคิดดิฟัง เดี๋ยวเสียคุณเหรอ ไปตรงนี้พอถ่ายนี่ ลาพร้อมครับเก้าต่อเจ็ดนะครับสินทรัพย์นครเสิร์ฟครับ อาจกระทืบตรงนี้โอ้โห ไม่ข้ามครับกระทืบตรงนี้ไม่ข้ามครับ
ไป พักหน่อยเร็วประกาศหน่อยหน่อยนี่ ไอ้แต้มนับแต้มเกมเลย
เริ่มแล้ว ศูนย์เจ็ด วัดอาวุธเสิร์ฟ นะ วัดอาวุธได้เต็ม แปดศูนย์
แต้มเท่าไหร่ละ
แปดศูนย์
เจ็ดต่อสิบนะครับแต้มครับยังไม่ขาดครับยังไม่ขาด ป๋าชาติเปิดได้ครับ ยกขึ้นมาอย่างสวยแล้วครับเตะลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยติดตะข่ายครับผมว่าแล้ว ไม่แน่นอนครับ ไม่แน่นอนไม่แน่นอนลูกกลมๆครับ เปิดไปครับเปิดได้ครับป๋าชาติยกมาอย่างสวยแล้วครับยกลูกนี้ครับเตะลูกนี้หายครับหาย อืม เจ็ดเจ็ด
คัดขาเลย
เตะมาอย่างหนักเลยครับลูกนี้ อาร์ตอาร์ต อาร์ต เตะสวยครับลูกนี้สินทรัพย์นครเตะสวยครับ สินทรัพย์นครได้เสิร์ฟนะครับ สิบต่อแปดครับตามมาติดๆครับ เปิดสวยครับยกเข้าไปทำไงได้เต็มข้อเลยครับโอ้โห ลูกนี้ครับอาร์ตสารคามขึ้นเต็มรอบเลยครับ แน่นอนครับลูกนี้อาร์ตสารคามแน่นอนนะครับ
แล้วไม่เข่าแตก
มวยคู่นี้เหลี่ยม อาวุโสนะครับเหลี่ยมอาวุโสครับ ฝั่งโน้นป๋าชาติสินทรัพย์นครนะครับเอาเปิดได้ครับ ป๋าชาติยกขึ้นมาอย่างสวยโอ้โหยกสวยโอ้เปิดได้ครับโอ้โห ยกไหลเข้าไปครับตรงนี้ครับขึ้นเต็มร้อยเบรกโอ้โห เรียบร้อยครับ
จังหวะเดียวได้นี่ ได้นี่จังหวะเดียว
อืมตรงนี้ต้องได้
ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยู่อยู่ที่กรรมการกรรมการ
จังหวะเดียวไม่ได้เลย
อ๋อ
สวัสดีครับ พยพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ ขานอกนะครับแผนกขานอกนะครับ เก้าต่อสิบนะครับไม่ขาดนะครับ ลูกกลมๆไม่แน่นอนนะครับลูกกลมๆครับ ไม่แน่นอนครับ เจอกันทุกวันนะครับช่อง Pol silver ครับ ใครที่ชอบเล่นตะกร้อครับดูตะกร้อสนุกสนุกครับ
กินอยู่บ่เบียร์
อาชีพ
อันเก็บ
ตั้ง
ยาสูบมาทุกอันที่นำบ่ได้กินเบียร์น่ะ
ตั้งตัด ได้แต้มครับโอ้โหนี่ท่านผู้ชมเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จัดแข่งชิงเงินรางวัลแล้วครับสนามวัดอาวุธนะครับพรุ่งนี้ครับวันที่ห้าธันวาหกสี่ครับ ป๋าชาติยกขึ้นมาครับเตะลูกนี้ฉีก เตะฉีกลูกนี้รับไม่ได้เลยครับ เตะดีมากเลยครับลูกนี้ครับ สินทรัพย์นครได้เสิร์ฟนะครับ
บึกหยุดเจ้าหน้ามาล้างแก้วไว้หยุดเนี่ย
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับสูสีครับสินทรัพย์นครได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟปั่นมาเปิดได้อย่างสวยครับยกขึ้นไปขึ้นเต็มข้อตรงนี้โอ้โห อาร์ตสารคามแน่นอนจริงๆครับ ขึ้นเต็มข้อเลยครับโอ้โหแน่นอนแน่นอนครับลูกนี้แน่นอนครับแต้มกำลังสูสีกันครับ ต้องใส่กันเต็มที่แล้วครับชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทครับ อาร์ตสารคามได้เสิร์ฟครับ คู่นี้เกมสิบสองนะครับคู่นี้ครับ เกมสิบสองใครจะ เข้าวินก่อนกันนะครับ เสิร์ฟไปครับสารคามเปิดได้ครับป๋าชาติยกมาอย่างสวยครับเตะตรงนี้หายเลยครับเรียบร้อยครับหายเลยครับเรียบร้อยเลยเตะตรงนี้สวยมากเลยครับ โอ้โห เหลี่ยมอาวุโสนะครับ ฟัดกันอย่างหนักเลยครับ สินทรัพย์ได้เสิร์ฟครับ สินทรัพย์นครเสิร์ฟมาครับเสิร์ฟปันมาอาร์ตสารคามเปิดได้ครับยกไหลเข้าไปครับทำไงอาร์ตสารคามเตะลูกนี้โอ้โห เตะไม่ข้ามครับ ห่างเยอะเลยครับ พร้อม แต้มเดียวเกมนะครับ เสิร์ฟมาครับอาร์ตเปิดได้ครับยกไหลเข้าไปทางไม้ครับกระเทือบลูกนี้ ไม่เกมครับไม่เกม ไม่เกมครับไม่เกม อาร์ตสารคามได้เสิร์ฟครับตามหลังอยู่ครับสิบต่อสิบเอ็ดครับ สิบต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟไปครับอ้าวป่าชาติเปิดได้ครับยกขึ้นมาครับลูกนี้ก็เลียโอ้โห สิบเอ็ดเท่าครับ สิบเอ็ดเท่าครับโอ้โหผมว่าแล้วลูกกลมๆไม่แน่นอนครับ ลูกกลมๆไม่แน่นอนนะครับการกีฬานะครับ ตามมาทันแล้วครับสิบเอ็ดเท่าแล้วครับ ไม่รู้จะออกฝั่งไหนนะครับคู่นี้ครับ ชิงเงินรางวัลกันหนึ่งพันบาทนะครับคู่นี้ไม่รู้จะออกฝั่งไหนนะครับ โอ้โห เอาละครับ ใครไม่นิ่งก็เสร็จครับใครนิ่งก็สบายครับเสิร์ฟไปครับป่าชาติทำไงป่าชาติเปิดได้ครับยกขึ้นมาครับ เดี๋ยวนี้ก็เตะมาหายอ้าวเอาได้ครับได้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 เอา อ้าวอาร์ตสารคามเป็นฝ่ายชนะไปครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์คนชนะหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์คนชนะหน่อยชนะได้ไงครับเนี่ย ชนะได้ไงครับเนี่ยโอ้โห อาร์ตสารคามชนะได้ไงอาร์ตสารคามนี่ โอ้โหอาร์ตสารคามพลิกมาชนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ